สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้บ่าวม็อบพามาเบิง งัวนะครับเปิดราคานะพี่น้อง เป็น แม่ลูกนะครับพี่น้อง อยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับพี่น้อง จังหวัดสระบุรีนะครับ กามี แม่ลูกนะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิงคู่แม่ลูกก่อนนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรบ่าวม็อบจะขึ้นให้นะครับกับ ราคากับถ่ายคลิปนะครับพี่น้อง ให้เบิงแม่นะครับ แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบ บวกนะครับพี่น้อง สี่สิบต้นๆนะครับ เป็นว่าเขาบี้นะครับเขาบี้ก็คือ เขา บ่ได้ออกเต็มที่นะพี่น้องคือสิเป็นโล้นธรรมชาติ กะโบแมนนะครับพี่น้องก็คือว่าเกือบโล้นธรรมชาตินะครับ ลูกเขาได้ทำเขาไหมครับ อ่าลูกนี่นะครับ ลูกกับเขาน่าจะโล้นนะครับพี่น้องเพราะว่าบ่เห็นออกนะครับเพราะว่าแม่จังซี่นะครับพี่น้องเขาจังซี่ กะ ขั้นเบิงในต่างประเทศก็สิเป็นว่าเขาบีหรือว่า รุ่นลูกเขานี่น่าจะเป็น โล้นธรรมชาตินะครับพี่น้อง โอกาสสูงนะครับ ท้องที่สามนะครับพี่น้องได้สามเดือนกว่านะครับทับวันที่สิบสี่ สิงหานะครับพี่น้อง ครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกไปนะครับพี่น้อง ท้องแล้วนะครับแม่เป็นงัวแดงโบดนะครับ สี โบมี่ขาวเลยนะครับพี่น้อง แดงดีนะครับสีแดงงามดีเลยนะครับ นี่นะครับ แม่ก็ถือว่า กลางๆนะครับ ตอนซื้อมาเจ้าของเพิ่นว่า มีใบนะครับ แม่นี่มีใบนะครับเป็น ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับพี่น้องแต่ว่า ใบมันขาดมันหายนะครับ ก็เลยใบผสมมีนะครับพี่น้อง เนื้อตัวลำตัวนะครับกับเป็นไส้งัวไส้กลางนะครับ สะดือสวยนะครับพี่น้องแต่ว่าเล็บ สีเงานะครับพี่น้องก็เป็นเรื่องปกตินะครับงัวบ่ได้ปล่อยเลี้ยงนะครับต้องไปแต่งเล็บเอานะครับพี่น้อง งัวเลี้ยงขังคอกตลอดนะครับ ลูกประมาณห้าเดือนนะครับ เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เจ็ดสี่ นะครับพี่น้อง มีใบมีหลอดนะครับ ลูกก็มีด่างนะครับอยู่คอนะครับ หน้าก็มีขนขาวแจมนิดหน่อยนะครับพี่น้องแต่ก็ไม่ได้ถึงว่าหน้าแดนนะครับ นี่นะครับ เล็บกะยาวนะครับ เล็บยาวสุโตนะพี่น้อง ว่าขังคอกสิเป็นจังซี่นะครับเป็นเรื่องธรรมดา พอ ไอ้ลูกนะครับไปเห็ดพอคุ้มฝูงกับงัว ธรรมดาได้นะครับ งัวไทยธรรมดาเขาได้นะครับปรับเรื่องสีนะครับ เรื่องกระดูกโครงสร้าง ท่ายดีนะครับพี่น้องแข้งขาก็ถือว่าโอเคนะครับ <coughs> เป็นท้องที่สามนะครับแม่นี่ ลูกตัวแรกเขาเป็นตัวนี้นะครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็น ลูกตัวแรกเขานะครับ อันนี้เป็นตัวที่สองนะครับพี่น้อง ตัวที่สามอยู่ในท้องนะครับ สีดีนะพี่น้องเบิ้งเห็นเบิ้งสองมุมเลยนะครับ สีดีนะครับ นี่ครับมีตำหนิก็คือเล็บนะครับพี่น้อง นิดนึงนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งแต่นั่นนะครับพี่น้องอีกตัวหนึ่งนะครับ ลูกตัวแรกเขานะครับพี่น้อง แล้วใครสิบอกราคานะครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมแปะให้ท้ายคลิปนะครับ อ่ะตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นลูก แรกของแมวหนึ่งนี่นะครับ จะได้เป็น ลูกผสมนะครับพี่น้องบีบนะครับ หนามีขาวหน่อยนึงนะครับพี่น้องแล้วก็หาง ขาวทองลายนะครับ กาสายเนื้อเป็นเรื่อง <coughs> ธรรมดานะพี่น้อง ตัวนี้ก็ถือว่า ลำโตดีนะครับ ท้องแล้วนะพี่น้องท้อง ประมาณ เดี๋ยวผมไปทายใบผสมให้นะครับ ท้องประมาณ เท่ากันไหมพี่ตัวนี้ สามเดือนกว่านะครับ มีใบอยู่นะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวม็อบ เอาใบแปะให้นะครับ แข้งขานะครับถือว่า พ่อใส่ได้นะครับพี่น้องแต่ว่าสูงกับประมาณ ร้อยสี่สิบนะครับ ร้อยสามสิบ แปดสามเก้าสี่สิบน้อยๆนะครับพี่น้อง ลำตัวถือว่าโอเคอยู่นะครับ ผสมบีฟมาสเตอร์ไปนะครับพี่น้อง เป็นน้ำเชื่อกลมนะครับ น้ำเชื่อกลม ราคาสามตัวนะครับพี่น้อง เพิ่นเปิดไว้แสนหกหมื่นห้าพันนะครับ ผู้ใดสนใจก็ลองต่อรองเบิ้งนะครับพี่น้อง ลองโทรมาคุยเดี๋ยวบ่มอบขึ้นเบอร์ให้นะครับ ซื้อยกไปเลยนะครับพี่น้องเพิ่นขายยกชุดนะครับสามตัวนะครับ ตัวนี้ก็มาได้ท้องแรกนะครับพี่น้อง นี่นะครับให้เบิ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็โทรมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ